แล้วพี่รู้จักอ่ะ ที่อยู่ตรงไหน รู้จักเหรอ ว่ามันแรงใช่ไหม
อยู่บ้านไหมครับ ฮัลโหล
พัทยา
เมื่อกี้เขาไปนู่นแหละ
ให้ไปไอหาแฟนเขาที่
โคราชเพราะน้องหนูอยู่โคราช น้องหนูเป็นคนลงของเกี่ยวกับห้างบิ๊กซีโลตัสพาวเวอร์มอลล์ทั้งหมด หนูก็ไม่ได้นอน หนูไม่ชอบอ่ะหนูเครียดอ่ะหนูเพิ่งไม่รู้หนูไม่ได้เล่นเฟซไงแต่หนูดูข่าวหนูก็นั่งร้องไห้นะหนูสงสารเขา
แล้วลูกมาโพสต์เงี้ยรู้สึกไงในฐานะเราเป็นแม่
หนูก็เสียใจที่ว่าเขาคิดยังไงแบบไหนหนูก็คิดอยู่นะว่า เอ๊ะ แล้วจะมีเด็กคนไหน สนุกหรือยังไงแบบมันหลาย ๆ อย่างไงพี่หนูมองดูเขา ทั้งเดือนทั้งปีได้เลย ตั้งแต่ ไม่ได้เป็นทหารเลย
วันไหนไม่มีที่พัก
ก็ตามอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหนูกำลัง ต้องการตัว